วันนี้ครับ เป็นวันที่ผม อยากมาแถลงการอะไรบางอย่างครับ ซึ่ง มันสำคัญต่อพวกเรามาก ผมอยากจะบอกว่า ตอนนี้พวกเราถึง4 ล้าน subscribe ตอนนี้
ใครอ่ะใครมายังไงใคร
มาไงวะพวกเราถึง4ล้าน subscribe แล้วครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะผม ขอขอบคุณทุกคนที่อยู่กันมาตั้งแต่ยังไม่มี subscribe จนวันนี้มี4ล้าน subscribe ซึ่งเป็นกำลังใจที่ดีมากสำหรับพวกเราเดอะสกานะครับผมขอขอบคุณจริงๆขอบคุณจากใจนะครับผมที่คอยสนับสนุนพวกเรานะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าสมมุติเวลาเราลงคลิปอะไรไปคลิปใหม่ไปนะครับผมก็อยากให้กดไลค์ด้วยนะครับเพื่อผมจะได้รู้ว่าคุณชอบคลิปนั้นถ้ามันไลค์เยอะก็แสดงว่าคุณชอบคลิปนั้นเราก็จะได้ทำคลิปนั้นออกมาเรื่อยๆนะครับผมแต่ถ้าคุณไม่กดไลค์เราก็ไม่รู้ว่าชอบไม่ชอบนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผม และพวกผมสัญญาครับผม พวกเราสัญญานะครับ เดี๋ยวพูดก่อน เริ่มขอสัญญาว่าในอนาคตที่จะเกิดไปในปี 2017 นี้นะครับพวกเราจะทำคอนเทนต์หรือรายการที่ดีแล้วก็เป็นรายการที่ทุกคนได้สนุกสร้างรอยยิ้มให้กับทุกคนมันคือตามจุดประสงค์ของเราคือแบบเวลาเพื่อนๆยิ้มผมโคตรมีความสุขเลยก็คือเวลาเราทำคลิปอะไรไปแล้วทุกคนสนุกทุกคนชอบเราก็รู้สึก happy รู้สึกดีใจแล้ว โอ๊ย อนาคตที่สดใสรอทุกคนอยู่ โอเค แต่ อย่าพึ่งครับผมมีข่าวดีสำหรับ4ล้าน subscribe นี้มีข่าวดีมาบอกครับ ว่า วันที่ 19 มีนาคมนี้ครับผมให้ทุกคนครับแฟนๆทุกคน4ล้านคนเคลียร์คิวให้ว่างครับเคลียร์คิวให้ว่างจริงๆเพราะวันที่ 19 มีนาคมนี้พวกเราจะจัด meeting เดอะสกาครั้งแรกครับ เป็นครั้งแรกของพวกเราเดอะสกาที่จะจัด meeting นะครับให้เราได้เจอกับแฟนๆแล้วก็ทำกิจกรรมกันซึ่งเราจะจัดที่กรุงเทพมหานครนะครับผมในวันที่ 19 มีนาคมเดี๋ยวเราจะมีคลิปแถลงการสำหรับ meeting ว่ารายละเอียดจะเป็นยังไงเวลาในการทำกิจกรรมเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาทำคลิปแถลงอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ ก็มาได้ทั้งเด็กผู้ใหญ่ผู้ปกครองอายุเราไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัยนะครับผมมาได้ทุกคนนะฮะคือเราจะได้เจอทุกช่องในเดอะสกานะครับไม่ว่าจะเป็น epictoys นี่ epictoys epictoys เจอthesnack ครับผม เจอพวกเราละเมอครับ สายโหดของเรา ohana เชิญกล้องก่อนแล้วก็ pleunpung ครับผม fatlipz fatlipz นะฮะก็จะเจอกับทุกช่องนะฮะในวัน meeting ของพวกเรานะครับก็อยากให้ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมนะครับในวันที่ 19 มีนาคมนี้รายละเอียดเดี๋ยวเราจะแจ้งให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสุดท้ายก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่คอยติดตามกด subscribe ให้พวกเรานะครับจากตั้งแต่0 subscribe จนวันนี้ถึง4ล้าน subscribe ก็ขอบคุณจริงๆนะครับผมและอยากให้พวกเราทำอะไรสำหรับ4ล้าน subscribe นี่ครับอย่าลืมครับคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมขอบคุณทุกคนนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งค่า subscribe ด้วยนะครับ
ยังมีอีกช่องหนึ่ง
อีกช่องหนึ่งคือ
ezie นี่ไง
อ้าว ezie
ลุกลุกลุกไม่กลัวกูอยู่นี่
ดีใจจนลืมไปเลยก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งและพบกันกับคลิปใหม่ๆในปี 2017 นี้ แล้วเราจะมาเจอกันใน5ล้าน subscribe ไปไหน กดสับตะไคร้และกดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา <laughs>